กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 5 จังหวัดชลบุรี พรรคเพื่อไทย วันนี้คงจะไม่ต้อง ล้วงลึกถึงเรื่อง EC เนื่องจากนั้นผมอยู่ในจังหวัดชลบุรี อยู่ในพื้นที่มาโดยตลอด เป็นสมาชิก สภาจังหวัดมา 24 ปี แต่คิดว่าการสื่อสารหรือการโฆษณาของ EC นั้น น้อยไปหน่อยฮะ แม้แต่ผมอยู่ในพื้นที่ยังไม่รู้เรื่องรายละเอียดที่ลึกซึ้ง EC นั้นประกาศมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2561 ใช้เนื้อที่ทั้งหมด 3 จังหวัดชลบุรีระยอง ฉะเชิงเทรา แล้วก็ใช้เนื้อที่มหาศาลฮะ 13,200 กว่าตารางกิโลเมตร แต่ วันนี้นั้นผ่านมา 4-5 ปีตั้งปี 61 กรอบที่ชัดเจนนั้น ผมว่าคนชลบุรียังไม่รู้เลยผู้นำบางท่านก็ยังไม่รู้ว่ากรอบขอบเขตนั้นอยู่ตรงไหน 5-6 ปีนั้น ท่านคณะกรรมการ เคยติดตาม ดูถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือไม่ว่า มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะการ ปัญหาเรื่องการเวียนคืนที่ดินผมว่าต้องมีแน่นอน เนื่องจากบางโครงการนั้น ใช้เนื้อที่เป็นจำนวนมาก ที่หลวงหรือที่รัฐนั้นคงจะ ไม่พอ ผมก็ขอพูดในส่วนของ ที่ที่จะสร้างเมือง อัจฉริยะหรือ เมืองน่าอยู่ในพื้นที่บางละมุง ตรงนี้ใช้ เนื้อที่ประมาณ 14,000 ไร่ ผมว่า นายทุนคงจะกว้านซื้อ ที่ไปหมดแล้ว แต่ ชาวบ้านนั้นจะอยู่กันอย่างไร สมมุติว่าที่ประสบการณ์ผมนะ ชาวบ้านนั้นมีที่น้อยฮะมีที่เพียง1 ไร่ อาจจะได้ค่าเวียนคืน ประมาณไม่ถึงล้านบาท 4-5 แสนบาท ชาวบ้านมีที่1 ไร่สามารถส่งลูกเรียน จบปริญญาตรีจบปริญญาโทได้ แต่ท่านได้ไปเงิน 4-5 แสนบาทนั้นไม่สามารถที่จะไปสร้างที่อยู่อาศัย อย่างสบายใจได้ สิ่งเหล่านี้คือปัญหานะ ผมถามคณะกรรมการ เคยไปติดตามตรวจสอบดูหรือไม่ คนพวกนี้ต้องไปอยู่เก็บขยะขาย ต้องเข้าป่าไปถางป่า ปัญหานี้เกิดมาอย่างมากมาย ไม่ใช่ว่าโครงการ EC นะฮะ ที่จริงแล้ว EC นั้น ผมต้องขอบใจรัฐบาล รักษาการฮะ เป็นรัฐบาลทุกรัฐบาลนะที่จะต้องมองเห็นภาคตะวันออก ไม่ว่า30 ปีที่แล้วนั้นท่านจะเห็นไหมโครงการ Eastern Seaboard พัฒนาชายฝั่งทะเลแห่งภาคตะวันออก รัฐบาลที่ ยึดอำนาจไป ท่านก็ยังมีความ เห็นใจคนภาคตะวันออกนะคิดโครงการ EC หรือระเบียงเศรษฐกิจ ผมก็คิดว่าต้องขอขอบคุณแต่มันก็มีจุดดีและจุดเสีย สิ่งต่อไปผมจะ ไม่ว่าในเรื่องเศรษฐกิจของ EC นะจะมีเรื่อง พัฒนาเรื่องการศึกษาผมได้ดูเรื่องพัฒนาการศึกษาแล้ว ผมว่าคณะกรรมการ EC เขียนไว้นั้นเพียงเป็นการต่อยอดเรื่องการศึกษา ผมว่าท่านต้องกลับลงไปดูนะฮะเรื่องการศึกษาเป็นยังไงบ้าง ทุกวันนี้บุตรหลานลูกเรานั้น เป็นอย่างไร หน้าที่จริยธรรมคุณธรรมมีหรือไม่ เด็กก้าวร้าว แต่ท่านจะไปต่อยอดเอาคนจบปริญญาตรีปุ๊บเอาไปอบรมแล้วมาทำงานผมว่ามันไม่ใช่ฮะ งบประมาณ 1 ล้านล้านบาทของประเทศไทยนะฮะ แต่ผมไม่ใช่ว่าการศึกษาไม่ใช่ว่า เด็กไม่ดีนะครับ เป็นอยู่ที่พวกเราฮะ เราเป็นคนกำหนดอนาคตของเขาแต่เราทำกำหนดให้เขาอนาคตเขาไม่ดีเอง ผมเสนอคณะกรรมการฮะ เรางบของ EC นั้นมากมาย ท่านทำได้ไหมฮะ จัดโรงเรียนผมกลับไปถามคุณครูหลายๆท่านว่าวันนี้ เขาอยากเป็นครูหรือไม่ ไม่มีใครอยากเป็นนะด้วยความจำเป็นฮะ ถ้าวันนี้ท่านไม่ไปพัฒนาบุคลากรครู ผมว่าเมืองไทยอยู่ลำบากต่อไป ถามทำไมอยู่ลำบาก ครูนั้นจบสมัยก่อนมีวิทยาลัยครู 3-40 วิทยาลัยครู แต่คนจบวิทยาลัยครูนั้น จะต้องไปสอบเรียนเสร็จจะต้องไปสอบเข้าครูอีกถ้าสอบไม่ได้อีก 4-5 ปีก็สอบจนกว่าจะได้ เขาจะมีจิตใจได้ไงถามว่าทุกวันนี้โรงเรียนใน10มีฮะเรียนจบปุ๊บออกมาเป็นทหารเป็นใน10โรงเรียนในร้อย เรียน7 ปีออกมาเป็นในร้อย มันสร้างความมั่นคงสร้างให้เขารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ ทำไมโรงเรียนครูเนี่ยทั้งชีวิตทำไม่ได้ผมแปลกจริง ฝากท่านกรรมการ ผมว่าจะตั้งโรงเรียนที่เกี่ยวกับครูให้เขามีจิตสำนึก เขาเรียนจบมา4 ปี ออกมาเขาเป็นครูเลยไม่ต้องมาสอบใหม่ปีหน้าเราจะรู้ครูขาดอีกคนผมว่างบประมาณมหาศาลคันนี้สมควรที่จะทำให้ คนที่ดูแลเรื่องการศึกษาของเรานั้น ดูแลบุตรหลานของเรานั้น ให้มีความเจริญก้าวหน้าฝากท่านคณะกรรมการผมว่าถ้าคุณครูจบมา4 ปี8 ปีหรือ4 ปีนั้นเป็นครู เขามีแต่ไม้เรียว มีแต่ดินสอมีแต่ไม้บรรทัด เขาคงไม่มีอาวุธที่มายึดอำนาจพวกเรานะครับฝากคณะกรรมการทุกท่านนะครับตลอดจนท่านประธานขอขอบคุณครับ